สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก็มาถึงคิวของชาวลัคนานะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่องเมเม่เนี่ยดูได้ทั้งลัคนา ดูได้ทั้งราศีอย่างที่แจ้งนะคะ แล้วก็การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ รอรักเก่าเนี่ยหมายถึงคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ ถ้าใครยังเลิกกันไม่ขาดเนี่ยแนะนำให้ดูดวงทั่วไปนะ ส่วนใครที่เลิกกันแล้วก็จบไปแล้วไม่ได้นึกถึงกันแล้วเนี่ยข้ามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไปดูดวงคนโสดก็ได้ ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกท่านด้วย ใครเคยมีแฟนเคยดีลกับชาวพิจิก ก็เข้ามารับชมได้นะคะ แล้วก็หน้าไพ่เนี่ยอาจจะสลับข้างกัน คุณสามารถปรับเอาเองได้เลยนะคะ ค่ะ เราเริ่มจับไพ่กันเลย กองแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคุณพิจิกนะคะ กองที่สองเป็นพลังงานของแฟนเก่านะ บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ ท้ายสำรับนะคะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัว ความสัมพันธ์นี้เคยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ความสัมพันธ์หนึ่งเลยนะคะ ในชีวิตคุณ คุณและเขาเนี่ยเคยเป็นเหมือนกับคนที่อยากจะให้เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอะนะคะ คิดว่าจะจบที่คนนี้แล้วนะคะ แต่มันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณสองคนเนี่ยมีอันจะต้องเลิกรากัน ความสัมพันธ์ที่มันเคยมีความหวังเยอะๆนะคะ เคยรักกันมากเนี่ยมันก็ต้องจบลงไป นะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานดูนะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่หกถ้วยนะคะ มีไพ่เจ็ดคทานะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัว มีสามถ้วยกลับหัว แล้วก็มีไพ่คิงถือคทากลับหัว ไพ่กลับหัวเยอะอยู่นะคะ สามใบเลยเนาะ อืม ช่วงนี้เมย์มองว่าคุณเริ่มคิดถึงความสัมพันธ์เก่านะคะ แต่ว่า เอ่อความสัมพันธ์เก่ามันเคยมีปัญหาเยอะ มีข้อขัดแย้งเยอะ แล้วก็การที่คุณยังทนอยู่ในความสัมพันธ์ มันทำให้คุณรู้สึก unhappy มันไม่มีความสุขนะ แล้วก็เอ่อมันไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เลยอะค่ะ จนมาถึงจุดที่ต้องยอมแพ้นะต่ออุปสรรคนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณต้องเลิกกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้นะคะ เมย์มองว่าคุณก็ยังคิดถึงเขานะคะ ในสิ่งที่เป็นข้อดีของเขาไพ่หกถ้วยอะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องราวที่ทำให้เลิกกันมันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจ มันอาจจะร้ายแรง แต่ว่าในปัจจุบันก็ยังแอบคิดถึงกันอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธนะคะ เสียงของหัวใจได้ แต่ถามว่าคิดถึงแล้วอยากจะเป็นฝ่ายกลับไปง้อเองไหม ไม่มองว่ายังนะ ถึงแม้ว่าคุณจะลดกำแพงในใจของตัวเองลง แต่ มองดูแล้วเนี่ย คุณไม่น่าจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อกลับไปนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะเครียดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มาดูเขานะ สามดาบกับหัวนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยกับหัว Temperance แล้วก็อัศวินถือดาบขึ้นมากับหัว อืม เขาก็รู้นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นมากมายในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่กระทบนะคะ ไม่มองว่าคุณเจ็บทั้งสองฝ่ายแหละ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเขาก็เจ็บนะคะ เรื่องราวในอดีต เขากลัวการถูกปฏิเสธด้วย คือเขากลัวว่าถ้าเขากลับมาหาคุณเนี่ย คุณจะปฏิเสธเขานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ ที่ทำให้ต้องเลิกกันไป ตอนนี้เขาพยายามที่จะรักษาสมดุลในชีวิต แล้วก็พยายามที่จะ ปรับตัวนะคะ แก้ไขปรับปรุงตัวเองด้วย ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดนะ เขาก็อยากที่จะทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินถือดาบตรงนี้ขึ้นมากับหัวแปลว่า มันยังไม่น่าจะมีการกลับมาแบบรวดเร็วนะคะ น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการพยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเองเคยทำผิดหรือว่าพยายามที่จะทำใจนะคะ ให้ได้ก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะตกตะกอนทางความคิดถึงขั้นที่จะกลับมาติดต่อกลับมานะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะ สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปค่ะ ห้าคทากับหัวนะคะ มีคิงถือเหรียญ มีไพ่สิบคทากับหัว แล้วก็มี เจ็ดเหรียญกับหัวนะคะ ไพ่ก็กลับหัวเยอะอีกแล้วนะคะ ในบทสรุปก็เหมือนกัน จริงๆข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ระหว่างคุณสองคนนะ ไม่ว่าว่าทั้งสองฝ่ายก็ละทิ้งไปแล้วนะ ก็คือไม่ได้อยากจะทะเลาะกันหรือว่าเอาชนะกันต่อไปแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ย อืม แล้วก็ความรู้สึกอะลึกๆในใจก็ยังรู้สึกดีต่อกัน เป็นห่วงเป็นใย มีความรักให้แก่กันอยู่นะคะ จริงๆก็อยากที่จะละทิ้งทุกอย่าง หมายถึงพวกทิฐินะคะ กำแพงในใจอะไรต่างๆ แล้วก็กลับมาพูดคุยกันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็แต่ละท่านน่ะก็มีศักดิ์ศรีนะคะ ก็เลยยังไม่มีใครที่แบบตัดสินใจอะนะคะ ที่จะกลับมานะคะ ต่างคนก็ต่างต้องดูแลตัวเองใน ในช่วงนี้ แล้วก็ติดเรื่องศักดิ์ศรีแหละ เมย์มองว่าก็เลยทำให้ไม่อยากจะติดต่อมาก่อน แต่ถามว่าใจแข็งไหมอ่ะ ก็ไม่ได้ใจแข็งนะคะ ทั้งคู่เลย มีไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมากับหัวด้วย เมย์มองว่าถ้าตอนนี้มีใครแบบติดต่อมาพูดคุยนะคะ ความสัมพันธ์มันก็ยังไปต่อไม่ได้นะ เพราะว่าเอ่อมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเป็นพื้นฐานนะนะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขในจุดที่ทำให้ต้องเลิกกันก่อนนะคะ มันไม่สามารถที่จะต่อกันติดได้หรอกในตอนนี้ต้องให้เวลานะ โดยเฉพาะคนที่ทำอะไรผิดไปอ่ะต้องไปแก้ไขตรงนั้นก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาแล้วก็ต่อกันติดนะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ปรับเอาเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ Oracle บ้างนะ Passion นะคะ New Love แล้วก็ Finance and Career ความสัมพันธ์เก่านี้นะคะ คุณสองคนยังมี passion ต่อกัน ยังคิดถึงกัน ยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันนะคะ อืม จะแสดงออกหรือไม่ก็ตามอะ ลึกๆในใจแล้วยังคิดถึงกันอยู่ ยังอยากกลับมารักกัน ไพ่ Finance and Career เรื่องของการงานหรือว่าความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างจะสำคัญ เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะคะ ที่สำคัญในชีวิตคู่ตรงนี้เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะค่ะ ต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องราวของ เอ่อ การงานการเงินนะคะ ความมั่นคงก่อนนะคะ ถึงจะพร้อมกลับมาให้โอกาสกันใหม่ มีไพ่ New Love ก็หมายถึงการ renew ความสัมพันธ์ คือการให้โอกาสกันใหม่ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังเปิดกว้างอยู่นะคะ ยังไม่ได้จบลงแบบถาวร ถ้าใครที่คิดอยากจะ return เนี่ย ยังมีความหวังอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ช่วงนี้ดวงรายวันกลับมา เอ่อ ลงให้แล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ ก็ จะลงคลิปตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ของทุกวันเลยนะ แบ่งเป็น สิบสอง ราศีนะคะ ไล่จากเมษไปมีน แล้วก็เดี๋ยวนี้เมย์ปรับปรุงรูปแบบการอ่านนะคะ เป็น เอ่อ อ่านให้ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ ก็ลองติดตามรับชมได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ค่ะ ขอพลังงานคำแนะนำสามใบนะคะ Within the next few weeks นะคะ if you believe แล้วก็ ask for help from others อืมในอีก สองสาม สัปดาห์ข้างหน้านี้อาจจะมีข่าวดีนะคะ เป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือว่าความสัมพันธ์เก่า เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีคนกลางนะคะ ที่มาช่วยประสานรอยร้าวให้คุณสองคน ตรงนี้เมย์ไม่ได้บอกว่าในเดือนนี้นะคะ หรือว่าใน สองสาม สัปดาห์ข้างหน้าเนี้ย คุณสองคนจะกลับมาแบบดีกันแล้วกลับไปเป็นแฟนกันได้เลย แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันอาจจะมีคนส่งข่าวนะคะ หรือว่าคนที่พยายามที่จะประสานรอยร้าวให้คุณนะคะ อย่างน้อยก็อาจจะได้กลับมาคุยกัน หรือว่าได้รู้ข่าวข่าวเขาบ้างนะ หรือว่าเขาได้รู้ข่าวข่าวคุณบ้าง ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ If you believe นะคะ จักรวาลก็บอกว่าถ้าเรายังมีความเชื่อมั่นอยู่ ถ้าเรายังอยากได้คนเก่าคนนี้หรือความสัมพันธ์เก่านี้กลับมาเนี่ย ก็ให้คิดบวกนะคะ ให้มีความเชื่อ สักวันหนึ่งอะนะคะ มันก็จะสมหวังนะ อยากได้สิ่งไหนให้คิดสิ่งนั้นนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวลัคนาชาวราศีพิจิก แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมดวงคนรอรักเก่าในวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเมเม่ด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะไม่มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับหินมงคลนะคะถ้าใครสั่งซื้อหินมงคลกับเมเม่เนี่ยนะคะ จะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกออเดอร์เลยนะคะ ก็ลองแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะได้หินมงคลส่งเสริมความรัก การงานการเงินสุขภาพหรือว่าป้องกันภัยก็พูดคุยกันได้นะคะ ไม่ให้คำปรึกษาได้ไลน์นะคะ ชัยโย underscore stone นะคะ เป็นไลน์เดียวกันกับที่ใช้ดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อเมทิสนะคะ มีหลายขนาดนะคะ ไหมทองนะคะ เป็นเกรด A บวกนะ เม็ดใสแล้วก็ไหมชัดนะคะ สีออกทองมากนะคะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ